พี่นี
สวัสดีค่ะเพน
พี่นีโทรไปเนาะช
อืม
วน มาทำคลิป
อืม
บอกปีใหม่แล้วแล้วมาทำอะไรใหม่ๆกัน
แล้วถามว่ามันเป็นอะไรใหม่ๆไหมอ่ะ มันอาจจะใหม่สำหรับพี่แต่ว่ามันเก่า
คนอื่นก็ทำกันไปหมด <laughs> เออ
คนอื่นเขาทำหมดแล้วใช่แต่ว่าเวลาเราเขียนน่ะบางทีพี่ก็ต้องยอมรับว่าพี่ไม่มีเวลา
ค่ะ
ไม่มีเวลาด้วยภารกิจของงานด้วย
อืม
การเขียนคอนเทนต์ของพี่อะค่ะบางทีเราจะบอกว่า พี่ก็ไม่ได้อยากที่จะให้มันเป็นความรู้แบบสเปะสปะไงแต่เรื่องพวกนี้มันจะต้องสื่อสารออกมาแล้วมันจับต้องได้ทางอารมณ์และความรู้สึกเนาะวันนี้ก็เลยคิดว่าเฮ้ยเราเปลี่ยนมาเป็นแบบว่าคุยผ่านคลิปกันบ้างก็ได้ใช่ป่ะคนฟังเขาฟังแล้วเกิดมีคำถามที่อยากถามเนี่ยเราก็สื่อสารกันได้อย่างเงี้ยถ้าใครมีอะไรจะถามก็ถามมาได้
อืม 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 อื ม อืม
ค่ะ
งั้นก่อนจะไปคุยเรื่องอื่นๆต่อไปนะคะ
อืมอืม
ขอกลับเข้ามาตอบความสงสัยอีกข้อหนึ่ง
อ๋อได้ได้ได้ จริงก็พี่ทำธุรกิจมาก่อนหน้านี้ค่ะคือเป็นผู้ช่วยของแฟนอยู่แล้วแฟนพี่ก็ทำเกี่ยวกับธุรกิจสายไฮดรอลิก
ค่ะ
K&P ไฮดรอลิกนะคะเราเริ่มต้นธุรกิจมาด้วยเงินทุนเล็กๆจากการที่เราเป็นพนักงานบริษัทนั่นแหละแต่ว่าตอนพอเราเป็นพนักงานบริษัทอะค่ะลูกสองคน
อืม ค่ะ อ๋อ อืม
พอสิ้นปีเจ้านายปรับเงินเดือนมันเงินเดือนที่พี่ได้รับอะค่ะมันไม่ทันกับค่าเทอมที่ลูกพี่ต้องเสียยังไม่รวมเบี้ยบ้ายในทางเรื่องเดี๋ยวเรียนพิเศษเดี๋ยวถ้าปีไหนถูกลอตเตอรี่ลูกพี่ป่วยบ่อยพี่ก็จะรู้สึกว่าโหมัน
อืม
หวยกินอีกแล้วอะไรอย่างเงี้ย
อื ม
ก็เลยคุยกับแฟนว่าเฮ้ยแล้วงั้นออกมาทำธุรกิจกันป่ะ
ค่ะ
เออ คือมันน่าจะมีโอกาสเติบโตอ่ะใช่ไหมก็เล่ย
อืมใช
สะสมเงินก้อนหนึ่งออกมาก็พากันไปตายดักหน้า
อืม
แต่ มันยังมีโอกาสไงคือถึงแม้ว่างานบริษัทพี่จะมองว่ามันก็ดีมันก็มั่นคงแต่ว่าโอ้เราฝันอยากเห็นลูกเราเรียนหนังสือโรงเรียนดีๆได้รับการศึกษาดีๆซึ่งคำนวณแล้วเงินเดือนเราไม่พอ
อืม อ่า
เสร็จแล้วพี่พอพี่มาทำธุรกิจอะค่ะพี่ก็ใช้เวลาในการทำธุรกิจตอนที่เข้ามาทำเลยนะต้องบอกว่ามุมานะมากในการหาเงิน
ค่ะ
เหตุผลคือมันเป็นเหตุผลเดียวกับคนทุกๆคนเลยนะในเรื่องของชั่วโมงนั้นที่เวลาสร้างเนื้อสร้างตัวคือทุกวันที่ตื่นมาคือตื่นมาเพื่อหาเงิน
ค่ะ อ่า อืม
พี่ก็เป็นหนึ่งในนั้นเหมือนกัน เพื่อหาเงินหาเงินทุกวันจนกระทั่งวันหนึ่งอะค่ะพี่รู้สึกว่าเราใช้เวลาผ่านไปพอสมควรเลยนะเราเหนื่อยกับมันทุกวันเลยโดยที่เราก็ไม่ได้นึกถึงอะไรเลย
ค่ะ
นึกถึงอย่างเดียวว่าฉันต้องหาเงินเพราะค่าใช้จ่ายมันมาทุกวันเลยเดี๋ยวมันมาต้นทุนการ
อ่า ค่ะ
ธุรกิจทั้งเรื่องลูกเยอะมาก
อืม
มีวันหนึ่งที่พี่ได้มาเริ่มมองเห็นว่าเราเริ่มมีแบบมีเงินเก็บสักก้อนหนึ่ง
ค่ะ
ซึ่งมันมาจากความเหนื่อยยากของเรา มันทำให้พี่แอบรู้สึกกลัว มีเงินเก็บทำไมถึงรู้สึกกลัว คือพี่กลัวว่าเงินที่พี่สะสมมาได้อะจากเหงื่อของเราอะทั้งแฟนพี่ก็เหนื่อยพี่ก็เหนื่อยเราทำงานทุกวันไม่มีวันหยุดเลยเนี่ยถ้าวันหนึ่งมันเกิดอะไรขึ้น
อืม อืม
แล้วพี่จะต้องนำเงินก้อนนั้นอะซึ่งแทนที่พี่จะเก็บไว้เพื่อลูกอะออกมาเพื่อใช้จ่าย เช่น เกิดแฟนพี่ป่วย แล้วเป็นอะไรขึ้นมา แล้วเราต้องเอาเงินก้อนนี้มารักษา ถ้าป่วยเล็กๆน้อยๆอ่ะมันไม่เป็นไร
ค่ะ
แต่ว่าแวบหนึ่งอ่ะมันอดคิดไม่ได้นะ ว่าความเลวร้ายถ้ามันเกิดขึ้นอ่ะ แล้วแฟนพี่ป่วยหนักมากขึ้น ซึ่งจริงล่าสุดอ่ะพี่เจอแฟนพี่เป็นหัวใจขาดเลือด
ค่ะ
ขึ้นมาจริงๆแล้วเนี่ย
อืม
พี่จะทำยังไง ตอนนั้นยังไม่ได้คิดไปถึงตรงนั้นนะ เพราะว่าพี่ไม่กล้าคิดต่อ พี่ไม่กล้าคิดต่อไปว่าแล้วถ้าแฟนพี่ไม่อยู่พี่จะทำยังไง แค่คิดตรงนี้พี่ก็รู้สึกกลัว พี่ก็เลยคิดว่าพี่อาจจะต้องแบบว่าหาอะไรขึ้นมาบางอย่างเพื่อที่จะมารองรับ
อืม
ถ้ามันเกิดอะไรขึ้นจากการที่ ไปต่อไม่ได้
ค่ะ
อย่างน้อยลูกต้องมีเงินเรียนหนังสือ พี่คิดแค่นั้นเลยนะตอนนั้นเลย
อืม
คือเราเป็นผู้ประกอบการที่ ไม่มีสวัสดิการอะไรเลย
อืม
คือประกันสังคมมี แต่เวลาเราจะไปใช้เสียเวลารอเป็นวัน แล้วพี่ต้องปิดร้าน
ใช่
โหมันไม่คุ้มกับรายได้ แล้ว ความคุ้มครองชีวิตไม่มี
ไม่มี
หาเงินทุกวันเลย ตื่นมาหาเงินไปส่งลูกถามว่าถ้าพี่แฟนพี่ไปส่งของแล้วไม่ได้กลับมา
อืม
เกิดอะไรขึ้น แวบนั้นเลยแหละที่พี่รู้สึกเลยว่าเฮ้ยไม่ได้ละ
ค่ะ
ฉันจะต้องทำอะไรสักอย่างนึงละพี่ก็เลยคิดที่จะมีประกันชีวิต
อืม อืม
แล้วจังหวะนั้นก็เป็นความบังเอิญ ที่ได้เจอตัวแทนท่านหนึ่งแล้วก็มาคุยเรื่องแบบ ตัวแทนท่านนั้นก็เริ่มต้นแบบ ด้วยทุนประกัน1 ล้าน
อืม
โอ้โห1 ล้านวันนั้นพี่แบบโอ้ยมีไปทำไมตั้งเยอะ
มันเยอะมากอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
มันเยอะ1 ล้าน ไม่ต้องถึงขนาดนั้นก็ได้แต่ เราก็คิดในใจเนาะ เฮ้ยถ้าเราสร้างเงิน1 ล้านเองเนี่ยเราไม่สามารถ
ไม่น่าจะได้
มันทำไม่ได้เงิน1 ล้านเนี่ยต้องสร้างเท่าไหร่ว่าพี่ก็คิดเนาะคำนวณออกมาเก็บเองคงไม่ได้สุดท้ายแล้วเนี่ยพี่ก็ตัดสินใจทำเพราะว่า1
อืม
ล้านเนี้ยพี่เก็บไปเรื่อยๆเนี่ยครบสัญญาพี่ได้คืนนะแต่เกิดพี่จากไประหว่างทางเนี่ยลูกพี่ได้นะอย่างน้อยพี่ก็อุ่นใจแล้วนะแม่หลับตาลงไปวันไหนพ่อหลับตาลงไปวันไหนลูกเรียนให้จบนี่คือคำสั่งที่พี่บอกกับลูกไว้
ค่ะ อืม อืม
ลูกต้องเรียนให้จบเพราะมันคือสิ่งเดียวที่แม่ทำไว้ให้ พี่ก็ซื้อสัญญาสุขภาพ
ค่ะ
เพราะว่าด้วยความที่ว่า อุ้ยอายุจะ50ไม่มีสัญญาสุขภาพอะแล้วอย่างหนึ่งถามว่าคนวัยเนี้ย มีเหรอสุขภาพจะดีขึ้นไม่มี
ความ
เดินทางไปเนี่ยมีแต่ความเสี่ยงต้องหาหมอต้องคือเตรียมพร้อม
มีโรคมารออยู่ข้างหน้า
เรียบร้อยเตรียมพร้อมไปเลยดังนั้นอ่ะพี่ก็ตระหนักถึงตรงนี้นะในวันนั้นน่ะความโชคดีคือพี่สุขภาพดี
ค่ะ อืม
พี่สุขภาพดีคือเวลาเราทำประกันเราต้องทำนะหนึ่งวันที่สุขภาพดีสองทำเร็วเท่าไหร่ยิ่งดีเบี้ยมันถูกแต่พี่โชคร้ายนิดหน่อยพี่ไปทำตอนที่อายุพี่50
อืม อืม
เบี้ยมันแพงแต่เอาวะไม่เป็นไรเพราะว่าพี่มองว่าเบี้ยแพงแต่พี่ควบคุมได้
ค่ะ
ถ้าแลกกับวงเงินค่ารักษาที่มันโตกว่าเบี้ย พี่ตัดใจจ่าย ก็สรุปกันว่าพอจ่ายตังค์ลงไปเนี่ยโอ้ยวันจ่ายตังค์ที่พี่ใจหายนะ
<laughs>
เพราะว่าพี่ไม่เคยจ่ายตังค่าอะไรเยอะแยะนะตอนทำใช่ตอนทำงานพี่ก็จะแบบว่าเป็นคน
ขนาดนี้
มัธยัสถ์อะ ประหยัดแล้วเราจ่ายไปกับอะไรก็ไม่รู้คือห่อกลับบ้านก็ไม่ได้ได้สมุดมาเล่มเดียวพี่ก็แอบวิวๆนะ
อืมอืม
พอตอนจะทำก็ เอาไงดีวะคุยกับเขาไปแล้วจะตัดสินใจยกเลิกอะไรก็ไม่ได้ก็เลยปากเบา
อืม
ว่าขอส่วนลดได้ไหม
อ่ะ
เนี่ยคือจุดเริ่มต้นจริงๆพอบอกว่าเป็นส่วนลดเขาก็บอกว่าก็ต้องสมัคร สมัครก็จะได้ในราคาเหมือนราคาตัวแทนเอาสมัครก็เอาอยากเอาส่วนลด
จะเอาส่วนลด
พี่ก็สมัครพอสมัครไปเสร็จโอเคก็ได้มานิดหน่อยกรุบกริบก็ยังรู้สึกว่า อ่ะตามภาษาของคนทำธุรกิจอะถูกปะล่ะ
อืมอืมอืม
แต่พอเริ่มเข้ามาสู่วิธีการทำงานจริงๆแล้วมันไม่ใช่ละ
อืม
การทำงานทุกอย่างมันจะต้องมีเรื่องของตัวผลงานมาจับ KPI พี่ก็จะทำยังไงดีวะเสร็จแล้วก็ พี่ก็เลยไปหาแนวทางการทำงานที่ถูกต้อง
ค่ะ
โดยการที่เข้าไปสมัครเป็นสมาชิกของสมาคม
สมาคม
ตัวแทนประกันชีวิตและที่ปรึกษาทางการเงินต้องขอบคุณครูบาอาจารย์จริงๆที่ว่าได้เข้าไปแล้วก็ได้สอนให้เราเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของแนวทางการ
ประกันชีวิตอืม ค่ะ
ทำงานที่ถูกต้องมันก็เลยทำให้พี่รู้สึกว่า อาชีพของตัวแทนประกันชีวิตหรือที่ปรึกษาทางการเงินนะคะมันต้องใช้คือนอกจากมันต้องใช้ความรู้นะมันต้องใช้หัวใจ
อืม
มันต้องใช้หัวใจเข้าไปจับ เราจะมองเห็นทุกชีวิตเนี่ยเขามีมูลค่าหมดแหละเพียงแต่ว่ามูลค่าชีวิตของคนทุกคนไม่เท่ากันเวลาที่พี่เจอคนที่เขาเป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยว เป็นคนคือเจอเด็กที่บางทีเขาต้องเรียนหนังสืออะแล้วขณะที่พ่อแม่ต้องขวนขวายกับการทำงานอะ ทุกครั้งพี่เจอแล้วพี่จะแบบ มันจะมีแวบหนึ่งอะที่พี่กลับไปคิดเลยว่าถ้าเขาไม่ได้กลับบ้านมาในเย็นเนี้ยแล้วลูกน้อยเขาจะไปต่อยังไง
อืม
อันนี้มันก็เลยต้องบอกว่ามันเป็น part แรกเลย part แรกของพี่เลยในการที่จะเข้ามาสู่อาชีพเนี้ย
อืม
เดี๋ยววันนี้เราอาจจะต้อง สรุปกันตรง part นี้ก่อนแล้วเดี๋ยวรอบหน้าพี่ก็จะมาคุยต่อเนาะว่างานของพี่มันจะไปในทิศทางยังไงเนาะเดี๋ยวฟังกันในคลิปต่อไปโอเคนะขอบคุณค่ะ
ค่ะ อืมได้ได้ค่ะพี่นี ค่ะค่ะขอบคุณค่ะ